รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เหนื่อยมากแต่ก็สู้อ่ะสู้มีตัวเล็กอยู่ <laughs> เลยต้องสู้ที่หนูมาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเกิดจากการที่ว่าหนูเป็นวัณโรคปอด จนกล้ามเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะเดินไม่ได้มาตั้งแต่อายุ31ค่ะ
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้พบกับเรื่องราวชีวิตต้องสู้ของผู้หญิงคนหนึ่งที่โรควัณโรคปอดทำให้เธอกลายเป็นคนพิการเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเมื่อเธอต้องสูญเสียสามีที่เป็นเสาหลักของครอบครัว และเธอจะดูแลชีวิตคนในครอบครัวอีก2ชีวิตที่เหลืออย่างไร เราไปติดตามให้กำลังใจเธอกันครับ
มาป่วยเป็นวัณโรคปอดแล้วก็มาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงพอวัณโรคปอดหายก็มาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเพราะว่าหมอเจาะหลังมาประมาณ 4-5 ครั้งก็เลยเดินไม่ได้ก็คือเราทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยหาเงินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้จากที่เราเคยหาได้เคยไปโน่นไปนี่ได้ ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเอกพันธ์
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนอาจณรงค์นะครับ หรือว่าคลองเตยในเขตคลองเตยนะครับ
วันนี้เรา
วันนี้เรามาให้กำลังใจคุณนงลักษณ์นะครับ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเคสดีกว่า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ดีใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะเราดีใจแล้วตกใจด้วยไงที่เขามา มีความหวังมาช่วยเหลือให้เรารอดไปสถานการณ์หนึ่งก็ยังดี
คุณผู้ชมครับและนี่คือคุณนงลักษณ์นะครับซึ่ง ขอไปทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังผมอยากให้คุณนงลักษณ์เล่าเรื่องราวของชีวิตของตัวเองเนี่ยว่าทำไมต้องมาเป็นแบบนี้
ที่หนูมาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเกิดจากการที่ว่าเป็นวัณโรคปอด ตอนอายุ31หมอเขาเจาะไขสันหลังไป 4-5 ครั้งจนกล้ามเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะเดินไม่ได้มาตั้งแต่อายุ31ค่ะและทุกวันนี้ที่ลำบากก็ลูก ลำบากตัวเองไม่เท่าไหร่
มีลูกต้องดูแล
ใช่ค่ะ
นอกจากลูกแล้วมีใครอีกครับ
มีแม่ด้วยค่ะ
มีแม่ต้องดูแลและได้ข่าวว่าคุณแม่ต้องเป็นโรคไตใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องฟอกไตอาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะ
อาทิตย์ละ2 ครั้ง
มันจริงๆแล้ววิกฤตมานานแล้วหาเงินถั่วๆไปถั่วไปคือแบบพอมาช่วงเนี้ยลูกใกล้เข้าโรงเรียนต้องหาเงินไว้ให้ลูกเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ย
คุณนงลักษณ์ครับแล้วสามีไปไหนครับ
สามีเสียชีวิตไป2 ปีแล้วค่ะ
2 ปี อ๋อสาเหตุก็คือว่าถ้าสามียังอยู่ก็ยังเป็นเสาหลักให้กับเรา
ค่ะ
ยังหาเงินช่วยเหลือครอบครัวได้พอสามีเสียปั๊บ ทุกอย่างมันก็เลย
ค่ะ
ไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่สามีอยู่เนี่ยสามีทำอาชีพอะไร
สามีก็ทำงานอยู่ที่ตลาดอะค่ะช่วยคือรับจ้างอยู่ที่ตลาด
ตลาดคือตลาด
คลองเตยค่ะ
คลองเตย
รับจ้างอยู่ที่ตลาดทำทุกอย่างค่ะที่ได้เงินค่ะพอสามีเสียไปก็คิดแล้วโอ๊ยใครจะจ่ายค่าบ้านเราก็คิดแล้วเราก็ต้องเป็นคนหา แม่ก็แม่ก็หาไม่ไหวอย่างเงี้ยเราก็ต้องเป็นคนดูแลทุกอย่างในบ้าน
ตอนนี้ปัจจุบันนี้เราก็คือรับจ้าง
ร้อยพวงมาลัยค่ะ
ร้อยพวงมาลัย
ถ้าวันธรรมดาจะร้อยตอนกลางคืนใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นวันพระวันโกนก็จะร้อยกลางวันด้วยกลางคืนด้วยค่ะเดือนหนึ่งถ้าเกิดหนูร้อยมาลัยได้เนี่ยหนูก็ร้อยได้มาแค่3,000มาจ่ายค่าบ้านก็เกือบหมดแล้ว
มัน
หนูเป็นอย่างนี้หนูก็จะไม่อยู่เฉย
แล้วคุณแม่ทำอะไร
คุณแม่แม่ก็ช่วยหนูทำอะค่ะแม่ตาก็มองไม่ค่อยเห็นเขาเคยเป็นเบาหวานขึ้นตา
วันนี้คืออยู่กัน 3 ชีวิต
ใช่ค่ะ 3 คนค่ะ
เขาลำบากแต่เขาอดทนอ่ะ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีร้อยมาลัยก็ต้องนั่งร้อย3-4 ชั่วโมงถ้าไม่สู้ในบ้านเนี่ยไม่มีเงินเลยไม่มีใครดูแลไม่มีใครช่วยโอ้ไม่มีค่าบ้านให้เขาเดี๋ยวไม่มีที่อยู่เคยไม่มีเยอะหลายครั้งไม่มีเงินติดตัวไม่มีเยอะแยะมันก็ลำบากเครียดคิดมากมันก็ร้องไห้
เหนื่อยมากแต่ก็สู้อ่ะสู้มีตัวเล็กอยู่ <laughs> เลยต้องสู้เวลาท้อเวลาคิดมากก็เล่นกับลูกอย่างเงี้ยคิดว่าท้อไม่ได้เรามีลูกเรายังไงเราก็ท้อไม่ได้
แล้วกำลังใจมีไหมกำลังใจมาจากไหน
กำลังใจก็มาจากลูกค่ะคิดว่าก็ จะดูแล ลูกให้ถึงที่สุดอะค่ะ
เอาเวลาไปไหนเดินไปไหนมาไหนใช้ยังไง
ถ้าเกิด
คือใช้สี่ขาค่ะ
อ๋อใช้ walker เดิน
คือเดินไกลไม่ได้นะคะเดินได้แค่เนี่ยเดินแค่ออกมาหน้าบ้านแค่เนี้ยก็มีแม่ที่คอย เหมือนขาของหนูอะ
ผู้ชมที่ชมรายการเขาไม่มีอะไรก็แล้วแต่ความหวังเขาคืออยากให้ลูกเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็มีอนาคตในการที่เรียนหนังสือ
ครับ ลูกทุกวันนี้เราสอนลูกอยู่ไหมว่า
สอนค่ะ
ให้เขาทำยังไงอะไรยังไงเขารู้ไหมว่าแม่เขาป่วย
รู้ค่ะ
รู้ว่ายายเขาป่วย
สอนค่ะคือทุกวันนี้เขาก็ช่วยเหลือหนูช่วยทำนู่นทำนี่ทำอะไรทุกอย่างช่วยยกช่วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะมีคนเอากับข้าวมาให้ทุกวัน หัวหน้าชุมชนทางกรมศุลที่เขาทำงานกรมศุลเขาก็จะเอากับข้าวที่เหลือที่เขาขายเหลือแล้วก็ตักใส่ถุงกลับมาให้ทุกวัน
อ๋ออันนี้ต้มมะระนี่นะ เขาไปขายของในกรมศุล กับข้าวที่เหลือน่ะ เราก็ตักใส่ถุงมาเขามาให้ที่บ้าน
กับข้าววัดแม่ก็ไปเอามาก็มาแช่ตู้เย็น พอถึงเวลากินแกก็จะหามาอุ่นอุ่นกินเงี้ย คือโชคดีที่ว่ามีแต่คนเอามาให้ <laughs> เอาของมาให้
สิ่งหนึ่งนะครับถ้าชุมชนไหนนะครับดูแลกันแบบนี้นะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขในชุมชนเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็จะมอบเงินให้กับ คุณนงรักนะครับ 10,000 บาทนะครับเพื่อเป็น
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป ท่านผู้ชมครับเมื่อดูรายการนี้แล้วเนี่ยผมรู้ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต่อยอดให้กับคุณผู้ชมนะครับที่มี ผู้ป่วยอยู่ในบ้านหรือมีคุณแม่มีลูกป่วยอะไรเนี่ยเราสามารถนะครับที่จะดูแลซึ่งกันและกันได้ให้กำลังใจกันได้
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอขอบคุณเรื่องราวของนางสาวนงลักษณ์แก้วคำตาย ที่ความพิการไม่อาจบดบังบั่นทอนหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยพลังนักสู้ และแม้อุปสรรคจะถาโถมเข้ามาในชีวิตเท่าไหร่กำลังใจจากครอบครัวอย่างแม่และลูกชายทำให้เธอกัดฟันสู้ไม่ว่ามันจะยากเย็นสักแค่ไหน